วิธีสมัคร IG ใหม่ ไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้ทุกคนกดเข้า IG ในการที่เราเข้าใช้งาน IG เป็นครั้งแรก มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนกดคำว่าสร้างบัญชีใหม่ หน้าต่อไป คุณชื่ออะไร ให้เรามากดตรงช่องนี้นะคะ จากนั้นพิมพ์ชื่อของเราเข้าไปได้เลย เมื่อพิมพ์ชื่อเสร็จแล้วให้ทุกคนกดถัดไปได้เลย หน้าต่อไป สร้างรหัสผ่าน ให้ทุกคนมากดตรงช่องนี้นะคะ จากนั้นให้ทุกคนสร้างรหัสผ่านที่จะใช้กับบัญชีใน IG ลงไป โดยที่รหัสผ่านจะต้องมีอย่างน้อย 6 ตัวอักษร แนะนำให้มีตัวภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก ตัวเลขหรือสัญลักษณ์ผสมกันนะคะ จะทำให้รหัสผ่านปลอดภัยที่สุดและจำได้ง่าย ให้ทุกคนป้อนรหัสผ่านลงไปได้เลย ถ้าป้อนรหัสเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดถัดไป หน้าตาต่อไป ต้องการบันทึกข้อมูลการเข้าสู่ระบบของคุณใช่ไหม ให้ทุกคนกดบันทึก หน้านี้ เขาจะให้เราโปรดระบุวันเกิดของคุณ ให้ทุกคนกดช่องนี้นะคะ ให้เลือกวันเดือนปีเกิดลงไปได้เลยค่ะ ให้ทุกคนกดคำว่ากำหนด กดถัดไป หน้าต่อไปสร้างชื่อผู้ใช้ ให้ทุกคนมากดตรงช่องนี้ได้เลยค่ะ ให้ทุกคนป้อนชื่อที่เราต้องการ ลงไปได้เลย หรือเราจะใช้ชื่อที่ทาง IG ตั้งให้เราก็ได้นะคะ พอเราป้อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้ามีสัญลักษณ์วงกลมสีเขียวขึ้นถูกแล้วให้กดถัดไป หน้านี้ทาง IG เขาจะให้เรากรอกเบอร์โทรมือถือของเราลงไป แต่ถ้าทุกคนอยากสมัครด้วยอีเมล ก็ให้กดตรงนี้ได้เลย ให้ทุกคนป้อนเบอร์มือถือลงไปได้เลยค่ะ พอเราป้อนเบอร์มือถือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดคำว่าถัดไป ให้ทุกคนกดสร้างบัญชีใหม่ หน้านี้เขาจะให้เราป้อนรหัสยืนยัน หากต้องการยืนยันบัญชีของคุณให้ป้อนรหัสตัวเลข 6 หลักที่เราส่งไปที่เบอร์โทรมือถือของเรานะคะ ก็ให้เรา กรอกรหัสยืนยันลงไปในช่องนี้ได้เลย ให้ทุกคนกดถัดไป หน้าต่อไปจะเป็นนโยบายให้ทุกคนกดฉันยอมรับ หน้านี้เขาจะให้เราเพิ่มรูปโปรไฟล์ ให้ทุกคนกดคำว่าเพิ่มรูปภาพ กดเลือกจากแกลเลอรี่ จากนั้นให้ทุกคนเลือกรูปที่เราต้องการจะเอาไปใส่โปรไฟล์ IG ของเรานะคะ เตยจะยกตัวอย่างรูปนี้นะ จากนั้นให้ทุกคนกดเรียบร้อย หน้านี้เขาจะให้เราเพิ่มเพื่อน IG ของเรานะคะ ถ้าใครอยากเพิ่มเพื่อนก็ให้ทุกคนกดตรงคำที่ว่าติดตามได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่อยากเพิ่มก็ให้กดลูกศรมุมบนขวามือ จากนั้นเราจะเข้ามาหน้าโปรไฟล์ IG ของเราได้ทำการสร้างบัญชี IG เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราลองกดไปตรงรูปโปรไฟล์มุมล่างขวามือ ถ้าขึ้นหน้าตาแบบนี้แล้วก็แปลว่าเราได้ทำการสร้างบัญชี IG เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถใช้งานบัญชี IG นี้ได้เลย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ